ไก่อบเห็ดหอม ดูพี่น้องดู น่ากินอย่างแรงเลยนี่ ละพี่น้องขั้นตอนแรกนะก็เตรียมเห็ดหอมก่อน นะพี่บ่าวก็ใช้เห็ดหอม2 ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะ ก็หั่นก่อนเลยก็ได้พี่น้อง ล้างนิดหน่อยเผื่อว่าจะมีฝุ่นมาเกาะอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้เลย พี่น้องก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะแล้วก็ขยำด้วยเกลืออีกรอบนึงนะ เกลือก็จะช่วยลดกลิ่นคาวนะหลังจากนั้นก็ล้างน้ำเกลือออกให้หมด ในส่วนของการล้างไก่ก็เรียบร้อยนะไปดูขั้นตอนต่อไป เอาละมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะพี่บ่าวจะใช้ขั้นตอนแบบง่ายๆนะ ก็เอาไก่ของเรา ใส่ไปเลยปีกไก่ต่อมาในส่วนของเครื่องปรุงนะก็จะเป็นน้ำมันหอย ใส่ไป2 ช้อน ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนนะพี่น้องซีอิ๊วดำหวาน ประมาณ2 ช้อนเหมือนกัน น้ำมันงา 1 ช้อน น้ำตาลมะพร้าว พี่บ่าวใส่ครึ่งช้อนใครชอบหวานใส่1 ช้อนได้ พริกไทยป่นครึ่งช้อน แล้วก็ใส่ซอสพริกไป1 ช้อนนะพี่น้อง ช่วยเกิดความเข้มข้นแล้วก็สีน่ากิน แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันพี่น้อง แล้วพอส่วนผสมเข้ากันดีนะถ้าพี่น้องมีเวลานะก็หมักไว้สัก2 ชั่วโมงแต่พี่บ่าวจะทำขั้นตอนต่อไปเลยเพราะว่าใช้เวลาตุ๋นประมาณ1 ชั่วโมงนะยังไงก็เข้าเนื้อแน่นอนนะ ต่อมาก็ใส่ รากผักชี แล้วก็กระเทียมบุบุนะ ตามด้วยเห็ดหอมแล้วก็น้ำใส่ลงไปเลย ก็เกลี่ยๆ ให้น้ำพอท่วมนะพี่น้อง ปุ๊บเข้าไปประมาณนี้ทีนี้ก็ยกขึ้นไปวางบนเตาได้เลย ทีนี้ก็เปิดไฟได้เลย ช่วงแรกนี้เปิดไฟแรงขึ้นมาได้พี่น้องให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วก็ค่อยลดเป็นไฟอ่อนแบบนี้นะก็ปรับไฟลงเป็นไฟอ่อนเลย แล้วก็เอาฝาปิดไว้ ละผ่านไป30 นาทีพี่น้อง ดู ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะพี่น้อง แต่อยากให้มันเปื่อยแล้วก็น้ำลดลงกว่านี้หน่อยนะ อบต่อไป แล้วพี่น้องก็ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องใช้เวลาไปประมาณ45 นาที มานี้ก็ปิดไฟได้เลยนะ ในส่วนของไก่นะ ก็เปื่อยดีนะพี่น้อง น้ำซุปก็ข้น เอาละเดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ดู มาแล้วพี่น้อง วิธีการทำแบบง่ายๆ ดูความน่ากินนี่ย่อ ถ้าบ้านพี่น้องมีเด็กน้อยเลยแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ ในส่วนของน้ำซุปนะก็ เข้มข้นแล้วก็รสชาติดีพี่น้อง ดับด้วยผักชีนิดหน่อยนะเพิ่มความเขียวๆอีกย่อ ทุบเข้าไปก็น่ากินเลยพี่น้อง ดู ความเปื่อยก็คือว่าจิ้มตรงนี้เข้าไป ปุ๊บเข้าไป ก็สามารถที่จะแง้มออกมาอย่างนี้ได้เลยมันก็หลุดออกมา ในส่วนที่เป็นหนังนะ แบบนี้นะ ดูพี่น้องดู พี่บ่าวก็ใช้เวลาในการอบไปประมาณ 45 นาทีเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าต้องการให้เปื่อยมากกว่านี้ ก็เพิ่มสัก1 ชั่วโมงนี่ก็น่าจะได้อยู่ แต่ถ้านานกว่านั้นพี่บ่าวคิดว่ามันก็จะเละเกินไปนะ แค่นี้ก็เอากระดูกออกได้แล้วเห็นไหม มาชิมว่าเนื้อด้านในเป็นยังไง ปุ๊บเข้าไป รสชาติอร่อยเลยพี่น้อง น้ำซุปนี่อร่อยลงตัวพี่น้อง ดูพี่น้องดู น่ากินอย่างแรงเลยนี่ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับเมนูปีกไก่อบเห็ดหอมนะพี่น้องดู เป็นเมนูง่ายๆนะพี่บ่าวบอกเลยว่าพี่น้องลองทำดู สำหรับวันนี้นะพี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง